ไลเนอร์บันไดข้างกระจกไฟฟ้าค่ะ
ฝากระเจ้าแฟนคลับค่ะคันนี้สองจุดศูนย์ได้แก้วผากาศรถยี่สามเจฟสามนะแพ็กเกจสเปเชียลแล้วมีออโต้สปีคาบารับประกันและเมฆไม้มั่นใจไม่ท้าราคาคันนี้ปรับประมูลในราคา สามแสนสี่หมื่น บาท
หนึ่งท่าน
ให้ราคาแล้วมีมากกว่าใช้ขาสู้ได้ตามได้สามแสนสี่หมื่นบาทสองพันราคาเป็นการสี่พันหกพันแปดพันสามสิบแปดหน้าศูนย์หน้าสองห้าสี่ห้าหกเก้าแปดสามห้าแปดหกศูนย์ค่ะสามแสนหกหมื่นบาทสามแสนหกหมื่นนับหนึ่งสามแสนหกหมื่นนับสองสามแสนหกหมื่นบาทสองพันสี่พันหกพันแปดพันเจ็ดศูนย์หน้าลานสามแสนเจ็ดหมื่นนับหนึ่งสามแสนเจ็ดหมื่นนับสองสามแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนอนละหกพันเจ็ดแปดราคาในลาแปดศูนย์นอนละแปดสองราคาในลาสามแสนแปดหมื่นสี่พันนอนละหกพันแปดพันในลาสามแปดแปดราคาในลาก็ศูนย์นอนละค่ะสามก็สองราคาหน้าลาสามแสนก็หมื่นสี่พันนอนละสามแสนก็หมื่นหกพันราคาในลาสามแสนก็หมื่นหกพันนับหนึ่งสามก็แปดราคาออนไลน์สามแสนก็หมื่นแปดพันสี่แสนหน้าลาสี่แสนมานับหนึ่งสี่แสนมานับสองสองพันออนไลน์สี่แสนสี่พันออนไลน์หกพันหน้าลาสี่แสนหกพันนับหนึ่งสี่แสนแปดพันออนไลน์สี่แสนแปดพันหนึ่งหมื่นออนไลน์สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่พันราคาในลานสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับหนึ่งสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันออนไลน์สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันนับหนึ่งสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันราคาในลานสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันนับหนึ่งสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันสองศูนย์ออนไลน์สี่แสนสองหมื่นนับหนึ่งสี่แสนสองหมื่นนับสองสี่แสนสองหมื่นบาทค่ะราคาออนไลน์สองพันราคาในลานสี่แสนสองหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่แสนสองหมื่นสองพันนับสองสองสี่ราคาออนไลน์สี่แสนสองหมื่นสี่พันนับหนึ่งสี่แสนสองหมื่นสี่พันนับสองสี่แสนสองหมื่นสี่พันบาทหกพันในลานสี่แสนสองหมื่นหกพันนับหนึ่งสี่แสนสองหมื่นแปดพันออนไลน์สี่แสนสองหมื่นแปดพันนับหนึ่งสี่แสนสองหมื่นแปดพันนับสองสี่แสนสองหมื่นแปดพันบาทค่ะราคาออนไลน์ค่ะสามศูนย์หน้าลานสี่แสนสามหมื่นนับหนึ่งสี่แสนสามหมื่นนับสองสี่แสนสามหมื่นสองพันสี่แสนสามหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่แสนสามหมื่นสองพันนับสองสี่แสนสามหมื่นสองพันบาทค่ะสี่พันสี่แสนสามหมื่นสี่พันละประมูลค่ะสี่แสนสามหมื่นสี่พันนับหนึ่งสี่แสนสามหมื่นสี่พันนับสองสี่แสนสามหมื่นสี่พันบาทราคาที่หน้าลานค่ะสี่แสนสามหมื่นสี่พันบาทนับ
นับสอง หนึ่ง นับสอง เปลี่ยน หนึ่ง หนึ่ง นับสอง เปลี่ยน หนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับหนึ่ง เปลี่ยน นับหนึ่ง หนึ่ง สอง เปลี่ยน นับหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เปลี่ยน นับหนึ่ง หนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง
หกพันค่ะสี่แสนสามหมื่นหกพันนับหนึ่งสี่แสนสามหมื่นหกพันนับสองสี่แสนสามหมื่นหกพันบาทค่ะราคาออนไลน์สามศูนย์ศูนย์เจ็ดสองสี่แสนสามหมื่นแปดพันสี่แสนสามหมื่นแปดพันที่หน้าลานสี่แสนสามหมื่นแปดพันนับหนึ่งสี่แสนสามหมื่นแปดพันนับสองสี่แสนสามหมื่นแปดพันบาทราคาที่หน้าลานสี่แสนสามหมื่นแปดพันบาทนับ
นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง
สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาท ลูกค้าหน้าร้านป้ายหมายเลข หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง ได้ไป สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาท ขอบคุณลูกค้าลานประมูลค่ะ